อย่างเป็นทางการนะครับ และที่
ที่หลังเก็บไว้ ไม่ต้องลุกไป หรือว่าเชิญแต่
ตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ครับกราบเรียนปรากฏว่า ก่อนเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ นะนาย ที่ประสงค์จะ นี้ถูกต้องนะครับเมืองลพบุรีนะครับในเขตเลือกตั้งที่สาม นะครับ ท่านที่สองนะครับคุณมนตรี เซียงหลิวท่านนะครับติดภารกิจนะครับเดี๋ยวท่าน จะดูพวกเราสัก
ดับที่สองนะคะก็คือนายพิวอ้วนศรีนะคะ
ครับต่อไปเป็นการจับครั้งที่สองนะครับ ครับขอเชิญ คุณสมมาตรข้างๆครับ
เบอร์หนึ่ง
สั่งเขียนก็ได้อะ เขียนคนเดียวเลย
ออกเอกสารนะครับ เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวรอตรวจเอกสาร เอกสารอีกที
ครบแล้วค่ะ แล้วก็รบกวนเป็นชื่อมูลที่ค่ะ เอ่อถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ยอมแหละ
แต่ถ้าทีมนี้อิสระก็ไม่ยอมก็ต้องมีการจับ
ทางนี้เรา เขียนเขียนเขียนชื่อกลุ่มนะ เดี๋ยวผมเขียนให้
เก็บที่เก็บใบรับสมัครไว้ แล้วออกเลขที่บัตรประชาชน